Toyota Tundra นะฮะกระบะ full size ในอเมริกาอ่านี่ตัวจริงเลยนะครับอ่าเดินทางมาโชว์ที่อุบลด้วยนะครับ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆช่องเนี่ยก็มีการถ่ายลง เฟซบุ๊ก YouTube กันแล้วนะครับสำหรับกระบะ Tundra คันนี้สำหรับคันนี้นะก็ถือว่าเป็นกระบะ full size นะครับ กระบะขนาดใหญ่ที่นิยมในอเมริกานะฮะก็ถือว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่ากระบะที่ขายในบ้านเรา ที่ทุกคนเห็นจะเป็นเกรด เอส อาร์ ไฟว์ นะครับแล้วก็มีการบวกในส่วนของแพ็กเกจ ที อาร์ ดี Off-Road เข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่ารูปโฉมต่างๆเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะฮะบึกบึนแล้วก็พร้อมลุยมากขึ้นนะครับ แต่ในภาพรวมนะให้ดูภาพรวมก่อนดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าเป็น ดี เอ็น เอ รูปแบบงานดีไซน์ของกระบะโตโยต้ายุคใหม่ ถ้ากระบะโตโยต้าที่จะมีการเปิดตัวต่อไปนี้เนี่ยก็จะมีรูปโฉมคล้ายๆแบบนี้ อย่างเช่น Toyota All New Tacoma นะครับเป็นกระบะ Mid Size ในอเมริกา เปิดตัวใหม่ก็มีดีไซน์คล้ายๆกันเลย ดี เอ็น เอ นี่แกะกันมาเลยนะฮะสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือกระจังหน้าเนี่ยขนาดใหญ่นะฮะรูปทรงของกระจังหน้าโตโยต้าเนี่ยจะมาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับใหญ่มาก ถ้าบอกว่ากระบะ เอ็ม จี Extender ใช่ไหมที่มันมีกระจังหน้าใหญ่ๆ แต่ผมว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะ นอกจากนี้ยังมีอักษร ที อาร์ ดี นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจ ที อาร์ ดี Off-Road นะฮะ กรอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเงินนะ จะเป็นสีเงิน แล้วก็ในส่วนของไฟหน้า เดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนู้น ไฟหน้านี่ใหญ่มากนะ เป็นลักษณะ T shape อ่า เป็นตัว T หรือว่าจะมองเป็นตัว T แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะ ไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็จะมีไฟ Daytime แอล อี ดี อีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณนี้ อ่า ด้านหน้า สอง จุดเลยนะครับ บริเวณนี้ สำหรับ Toyota Revo ถ้าอยากได้หน้าตาแบบนี้นะ มันมีชุดแต่งขายนะอ่าผมเคยถ่ายไว้ในช่องแล้วนะครับ ก็คือเป็นชุดแต่งเนี่ยครอบทับเข้าไปเลยนะ จะเป็น Revo ปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบันเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับสำหรับหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ผมเคยไปถ่ายมาแล้วล่ะ ด้านข้างถือว่าใหญ่โตมากๆนะ ดู ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ดูความสูง เทียบกับ Revo เดี๋ยวจะไปยืนถ่าย Revo นะว่าความแตกต่างกับคันนี้มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็น Revo นะ แต่ว่าจะสูงกว่า standard นิดนึง เพราะว่าคันนี้ใส่ยางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ให้ดูระยะแขนของผมกับห้องโดยสารนะว่ามันต่างกับ Tundra ไหมนะครับ อ่า เนี่ย อันนี้เกือบใกล้ๆกับแขนผมนะ แต่ถ้า Tundra เนี่ยจะยาวเลยนะครับ ดูเส้นสายยุคใหม่ของกระบะโตโยต้าเส้นสายเขาจะคมชัดแล้วนะฮะ ให้กล้องมาดูใกล้ๆครับ เส้นสายที่มันลากมาจากไฟหน้านะครับ อ่า มันจะลงมานี่เลย ซึ่งมันเป็นเส้นสายที่คมมากนะ แล้วก็ต่อเนื่องมาบริเวณด้านล่างนี้นะครับ อ่า นี่คือการบ่งบอกว่าเป็นเกรด เอส อาร์ ไฟว์ แล้วก็บริเวณนี้เขาจะมีแผ่นยางมากั้นนะครับ ระหว่างห้องโดยสารแล้วก็กระบะ อาจจะเป็นการไม่ให้กระแสลมมันเข้าก็ได้นะตรงนี้ อ่า กระบะท้ายใหญ่มากนะครับ ที อาร์ ดี โฟร์ บาย โฟร์ Off-Road นะฮะคันนี้ต้องบอกว่าอลังการมากเดี๋ยวพามาดูล้อสเปคล้อจริงๆคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนล้อมาใหม่แล้วนะครับล้อเดิม สิบแปด นิ้ว ล้อใหม่ก็ สิบแปด นิ้วแต่ว่าจะเป็นสีดำนะฮะเน้นสไตล์ออฟโรดเลยจับคู่กับยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ สองแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ต้องบอกเลยว่าการใส่ล้อชุดนี้มันมีการยื่นออกมาระดับหนึ่ง แล้วมองโดยรวมเนี่ยมันดูมีมัดกล้ามมากขึ้นนะครับมันเท่มันมันดูดันมากขึ้น แล้วก็ดิสเบรก ด้านหลังมีมาให้แล้วนะครับสำหรับกระบะโตโยต้าหน้าสองด้านหลังก็มีการติดตั้งดิสเบรกมาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านท้ายของเจ้า Tundra เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าอลังการเหมือนกันนะครับนี่ตามสมัยนิยมเลยคือจะมีอักษรนะฮะ Tundra บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร มือจับตัวนี้ไม่ได้เป็นการงัดนะเป็นปุ่มด้านใต้ไฟฟ้าในการเปิดนะฮะ แต่คันนี้เขาล็อกไว้ก็กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ลงมาเองนะครับเข้ามาดูใกล้ๆจะมีกล้อง ตัวนี้ก็ใช้ใน ในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันนะครับในส่วนนี้จะเป็น ไฟส่องสว่าง รวมถึงด้านบนด้วยเป็นไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็เป็นไฟส่องกระบะด้านท้ายได้ด้วย ตรงกลางนะสองจุดเนี่ยจะเป็นกล้องนะครับจะเป็นกล้องในการคือกระจกมองหลังเขาน่ะ มันจะไม่ได้เป็นกระจกแล้วมันจะเป็นจอแล้วฉะนั้นเขาจะใช้ ภาพจากกล้องด้านหลังบริเวณนี้แหละนะฮะรวมถึงกระจกบานหลังเนี่ยกระบะ full size ในอเมริกาเนี่ยนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะสามารถที่จะเปิดนะมันจะมีช่องตรงกลางอ่ะ เขาจะทำช่องตรงกลางให้กระจกมันเลื่อนลงมาได้นะครับเพื่อที่จะเอื้อมหยิบของภายในกระบะได้แต่สำหรับ Toyota เขาไม่ทำแบบนั้นเขาเลื่อนลงมาทั้งบานเลย <laughs> เลื่อนลงมาทั้งบานเลยฉะนั้นคนนั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่านั่งตรงกลางเบาะเนี่ยก็สามารถที่จะเอื้อมหยิบของภายในกระบะได้เหมือนกันในส่วนภายในกระบะนะต้องบอกว่ากว้างแล้วก็ลึกมากถ้าเทียบกับกระบะสี่ประตูบ้านเราเนี่ยตัวนี้แน่นอนว่ากว้างกว่าแน่นอนนะฮะ มีการอ่ามันเหมือนแบบ เป็นการพ่นอ่ะมันไม่ใช่แบบกระบะ liner ที่แบบเป็นพลาสติกมาครอบนะ มันจะเป็นการพ่นแล้วก็เนื้อของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะทรายๆนะครับจะให้ดู เนี่ย มันเหมือนเป็นการยิงทรายอ่ะ แต่ว่ามันมีส่วนผสมของยางด้วยนะฮะทำให้สัมผัสเนี่ยมันมันไม่ได้คือถ้ามันขูดขีดเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับเพราะมันยังมีความเป็นยางอยู่ แต่ก็ถือว่ามีการพ่นมาหนาแล้วก็น่าจะทนทาน ต่อแรงกระแทกต่อการใช้งานต่างๆได้ดีพอสมควรนะครับมี ปลั๊กไฟแล้วก็ มีในส่วนของ รางเลื่อนนะครับรางเลื่อนเอาไว้ยึดของต่างๆได้ในจุดนี้ก็ยังมีตะขอยึดตรงนี้เหมือนกันนะครับ สำหรับกันชนท้ายนะเขาจะแยกเป็นสองส่วนนะส่วนแรกคือบริเวณนี้ เขาจะทำเป็นคล้ายๆกับ body เดียวกันกับตัวถังนะฮะเป็นพลาสติก แต่ตัวกันชนของมันจริงๆเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้นะฮะลากยาวมาถึงนี่เลย อ่า แล้วก็เป็นกันชนภายในเนี่ยเป็นเหล็กเหล็กหนามากเพราะว่ามันจะมีจุดลากนะครับฉะนั้นไอ้เหล็กกล่องที่ซ่อนอยู่ภายในเนี่ยหนาและแข็งแรงมากนะครับ มีการตกแต่งในส่วนของโครเมียมนะฮะบริเวณนี้เป็นไฟถอยแล้วก็จะมีในส่วนของปลั๊กไฟนะฮะ อ่าเป็นปลั๊กไฟเพราะว่าเขาจะทำมารองรับในส่วนของการลากพ่วง รวมถึงการใช้งานระบบไฟของลากพ่วงนะระบบเบรกของลากพ่วงเนี่ย ก็สามารถที่จะเชื่อมปลั๊กตรงนี้ได้นะครับ ให้ดูไฟท้ายนิดหนึ่ง ไฟท้ายตัวนี้เนี่ยใหญ่มากแล้วก็เป็นทรงใหม่ของ Toyota นะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไฟเลี้ยวเขานะจะเป็นสีแดง ก็จะเห็นได้เลยว่าไฟท้ายเนี่ยมันไม่มีไฟสีส้มเลยนะ ไฟเบรกก็สีแดงไฟเลี้ยวก็สีแดงมันซ่อนอยู่ในนี้แหละนะฮะเป็นเส้นสามขีดนะครับเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดส่วนไฟถอยอยู่บริเวณนั้นอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ Toyota นำเสนอเลยเขา โฆษณาแบบนี้ คือถ้าเราถือของหนักๆเนี่ย แล้วมันไม่มีมือที่จะไปเปิด ฝาท้ายเนี่ย ทำยังไง เขาจินตนาการว่าเราถือของหนักเนี่ยเขาก็เลยทำปุ่มตรงนี้มา ปุ่มตรงนี้สามารถที่จะ ทำให้ฝาท้ายมันเปิดได้ในโฆษณาเขาทำแบบนี้ถือของหนักๆแล้วก็เอาข้อศอกเนี่ยกดหรือว่ากระแทกเข้าไปเลยปุ๊บ ฝาท้ายจะเปิดเองอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าฝาท้ายมันเป็นการเปิดปิดไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะมีหรือเปล่านะ มันอาจจะเป็นออปชันให้เราเลือกหรือเปล่าแต่คันนี้เท่าที่ผมลองลองดูเนี่ยอันนี้บอกตรงๆว่าไม่แน่ใจ ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่ารูปทรงต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับสำหรับช่วงล่างทางด้านหน้านะฮะก็จะเป็นปีกนกสองชั้นนะครับเป็นสเต็ปคล้ายๆกับกระบะบ้านเรานั่นแหละแต่ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจ ที อาร์ ดี Off-Road ดังนั้นเขาจะมีการติดตั้งโช้คจาก Bilstein มาให้ด้วยนะครับอ่าทั้งสี่ล้อเลยนะ และดูเหล็กกันโคลงอันใหญ่มากนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน อ่าแวะดูอันนี้นิดนึงนะ บันไดข้าง น่าจะเป็นไม่เหล็กก็อลูมิเนียม
อย่างที่แจ้งกันนะคะ
นะครับ แต่แข็งแรงนะแข็งแรงมาก
นะคะเราจะทำการไลฟ์สดนะคะในส่วนของ
นี่ด้านหลังนะฮะต้องบอกว่าแหนบในรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าช่วงล่างด้านหลังจะเป็น Multi-Link Coil Spring ถือว่าเป็นตัวแรกนะครับของกระบะ Toyota Tundra ที่เปลี่ยนจากแหนบมาเป็น Coil Spring ก็น่าจะเน้นการขับขี่ที่มีความนุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็เท่าที่ดูในสเปคเนี่ย ก็ยังสามารถบรรทุกได้ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย โลอยู่เหมือนกันนะ ในตลาดอเมริกาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับแต่ที่ยืนยันได้ก็คือ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มีหลายๆรุ่นที่ไม่ได้ใช้แหนบแล้วแล้วก็ Toyota Tundra โมเดลนี้รวมไปถึงกระบะแรมนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมาถ่ายคันนี้เนี่ยบังเอิญไปเจอกระบะแรมนะฮะขับมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็เลยก้มส่องดูสักหน่อยเฮ้ยมันไม่มีแหนบอ่ะ มันเป็นคอยสปริงหมดแล้วกระจกมองข้างอันใหญ่นะ ใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับแต่ว่าในส่วนของไฟเลี้ยวเล็กๆเองนะเป็น แอล อี ดี เล็กกว่า Revo อีกเล็กกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะผมไปทำการบ้านมาแล้วนะคือ Toyota Tundra เนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์สามความแรงนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยจะมีกำลังแรงม้าอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเก้าแรงม้านะครับแรงบิดหกร้อยสี่สิบเก้านิวตันเมตรพร้อมเกียร์อัตโนมัติสิบจังหวะนะครับตัวนี้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปกว่านี้จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งมีแรงม้าสี่ร้อยเกือบสี่ร้อยสี่สิบแรงม้าเลยนะครับสำหรับตัวนี้เกือบสามร้อยเก้าสิบแรงม้าเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะครับน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่แล้วก็ แรงบิดเยอะเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ การเปิดประตูผมว่าเสียงหรือว่าความหนักแน่นก็ยังมีความเป็นโตโยต้าอยู่นะคือมันไม่ได้แน่นเหมือนแบบพวก Ford อะไรพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ มาดูด้านหลังก่อนเลยนะฮะต้องบอกว่ากว้างใหญ่มากๆนะครับโดยเฉพาะพื้นที่วางขาแล้วก็ ตัวเบาะบริเวณนี้ถือว่ารองรับในช่วงขาได้ดีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ลองนั่งสามคนนะครับ มันยังถ้านั่งแบบสามคนเบียดๆนะมันยังมีพื้นที่ให้คนนั่งคนที่สี่ได้นะครับฉะนั้นถ้านั่งสามคนปกติเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนนะฮะ นี่คือนั่งในลักษณะ การเดินทางปกติ นะจะเห็นว่าพื้นที่ เลกรูมเนี่ยเหลือเยอะมากๆนะครับประมาณหนึ่งฟุตเลย นะฮะแล้วก็ ในส่วนของการรองรับต้นขาเนี่ยก็เกือบจะถึงหัวเข่าผมนะ เกือบจะถึงข้อพับเลยนะครับ ตัวเบาะพนักพิงเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสได้ตอนนี้คือมันมีความเอนมากกว่า Revo ประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับถามว่าสบายเท่ารถเก๋งไหมถ้าเทียบกับรถเก๋งส่วนใหญ่ผมว่ายังไม่เท่านะ มันยังมีความตั้งชันอยู่แต่เอนมากกว่ากระบะที่ขายในบ้านเราตอนนี้นะครับ ดูคอนโซลกลาง ใหญ่บิ๊กบึ้มมากนะฮะมีที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็น ที่วางพวกโทรศัพท์แล้วก็จะมีปลั๊กไฟด้วยนะฮะช่องแอร์อยู่บริเวณนี้ ซ้ายขวานะครับ จริงๆถ้าเราจะเลือกเป็นหลังคาซันรูฟเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะแล้วแต่ว่าเราจะเอาหรือไม่เอานะฮะ มือจับ มีบริเวณเสา บี นะแต่ว่าบริเวณเหนือศีรษะบริเวณนี้ไม่มีคือเขาออกแบบมาเพื่อไซส์ฝรั่งอ่ะ ดูพวกนี้นะที่พักแขนตรงนี้ก็ทำเป็นที่พักแขนเหมือนกันนะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับประมาณฝ่ามือผมเลยฉะนั้นฝรั่งตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถที่จะเท้าแขนได้สบายนะครับ ที่วางของแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะสามารถวางของได้นะฮะ แน่นอนว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถนำเข้านะฮะจากอเมริกาเนี่ยก็พวงมาลัยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะพวงมาลัยก็สวยงามนะอ่า คือตัวนี้กับ Land Cruiser คันข้างหน้าเนี่ยพวงมาลัยทรงจะคล้ายๆกันเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะการใช้แพลตฟอร์มร่วมกันด้วยนะครับ ดูหน้าจอ ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะน่าจะสิบนิ้วขึ้นนะนะฮะสิบสองนิ้วขึ้นแหละคิดว่าหัวเกียร์ ที อาร์ ดี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เบรกมือไฟฟ้านะฮะแล้วก็ auto brake hold บริเวณนี้ด้วย ปุ่มคุมแอร์ต่างๆนะครับมีฮีเตอร์ต่างๆมาครบเลยแล้วก็เบาะนั่งสามารถที่จะ น่าจะ ทำความอุ่นแล้วก็ระบายความร้อนได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางของน่าจะเน้นวางโทรศัพท์นะครับได้สองเครื่องแล้วก็จะมีช่องเว้าสำหรับ เผื่อเราแบบเสียบสายชาร์จอะไรประมาณนี้นะฮะ ช่องวางแก้วนะครับตัวนี้จะเป็น คอนโซลกลางซึ่ง สามารถที่จะพักแขนเท้าแขนได้มีที่วางของแล้วก็สามารถเป็นลิ้นชักพับเก็บได้นะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ข้างในอ่า เป็นเหมือนตู้เซฟเลย แล้วก็เป็นเหล็กนะครับเป็นตู้เซฟเหล็กเลยนะครับ นี่เปิดได้ตรงนี้ สามารถใส่ของมีค่าหรือว่าอะไรที่เราคิดว่า มันต้องการความปลอดภัยสูงเนี่ย ต้องตรงนี้เลยนะครับ ด้านข้างกันก็จะเป็นที่วางของนะฮะสอง step แล้วก็พื้นเนี่ยมันจะมีความ เป็นยางๆด้วยนะครับเป็นมีความเป็นยางด้วยมีช่อง ยู เอส บี เอ แล้วก็ Type C ด้วยนะครับบริเวณนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มการขับขี่นะหรือว่าการลากจูงต่างๆเนี่ยสามารถคุมได้จากตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนสองล้อ two high นะครับ four high แล้วก็ four low เปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับถ้าเป็น รถบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มบิดเนาะ จะเป็นปุ่มบิดคล้ายๆปุ่มประมาณนี้นะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการกดแล้วก็เลื่อนเอานะฮะ ในส่วนหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็ยังคงลักษณะเข็มอนาล็อกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดรอบหรือว่าวัดความเร็วเนี่ยซึ่งเขาบอกไว้ประมาณสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะมีจอแสดงผลตรงกลางซึ่งก็เป็นรูปแบบการจัดวางที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่ได้เป็นจอใหญ่สิบสองนิ้วเหมือนคู่แข่งนะฮะ ที่บังแดดจะมีไฟให้ด้วยนะครับทั้งคนขับแล้วก็ ข้างคนขับด้วยนะครับแล้วก็ Toyota Tundra เนี่ยมีแผนที่ทำตลาดในออสเตรเลียด้วยนะครับซึ่งออสซี่เนี่ยก็ใช้รถพวงมาลัยขวาฉะนั้นรถจะมีการแปลงจากพวงมาลัยซ้ายเป็นพวงมาลัยขวาแล้วก็ขายในออสเตรเลียอ่าแต่สำหรับบ้านเราก็ถ้านำเข้ามาแบบนี้ก็จะได้พวงมาลัยซ้ายนี่แหละ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าการขับพวงมาลัยซ้ายกับบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะไม่เคยขับเหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแนวฝากระโปรงเนี่ย ก็ไม่ได้ถือว่านูนขึ้นมา ใหญ่เทอะทะมากนะฮะเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าข้างคนขับก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูที่เก็บของกันนะฮะ บริเวณนี้เนี่ยมันมันไม่ได้แบบ ใส่ของได้เหมือนเหมือนกระบะบ้านเราแต่มันจะเป็นในลักษณะลิ้นชักมากกว่านะครับเนี่ย พวกเอกสารสมุดหนังสือต่างๆเนี่ยสามารถที่ใส่เข้าไปในลิ้นชักมันจะมีสองชั้นแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยจะใหญ่หน่อย แล้วก็ด้านบนจะมี เป็นที่วางของตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ช่องวางแก้วใต้ช่องแอร์ สำหรับกระบะที่ขายในอเมริกานะฮะ ที่เป็นกระบะในลักษณะนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับจะไม่ค่อยมี ในภาพรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ Toyota Tundra นะครับ อย่างที่บอกไปว่าด้านหลังมีเซ็นเซอร์ สี่ จุด ด้านหน้าก็มี สี่ จุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเรดาร์นะฮะทำงานในการตรวจจับต่างๆนะครับ ก็ถือว่าความปลอดภัย Toyota Safety Sense เนี่ยมีมาให้ครบเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะสิ่งที่น่าติดตามต่อจากนี้นะก็คือ All New Toyota Hilux เนี่ยจะมีดีไซน์ออกมายังไงนะ เพราะว่าตามข่าวที่เขามีการล่ำลือกันมาเนี่ยบอกว่า จะมีการใช้แพลตฟอร์มใหม่ร่วมกับ Toyota Tacoma ซึ่ง Toyota Tacoma ก็ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ร่วมกับคันนี้เหมือนกันนะครับ มันเลยน่าสนใจตรงนี้แหละนะว่า All New Hilux เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง รูปแบบการออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยอาจจะแกะแบบมาจากรุ่นนี้ อาจจะแกะแบบมาจาก Toyota Tacoma นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันมีเส้นสายแล้วก็ความน่าสนใจของการออกแบบดีไซน์เนี่ยมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมเยอะพอสมควรนะครับสำหรับรูปแบบการดีไซน์ยุคใหม่ของกระบะ Toyota นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการพาชมนะฮะ Toyota Tundra กระบะ full size ที่ไม่มีการขายในไทยนะ ถ้าเป็นราคาไม่รวมภาษีนะในอเมริกาสเปคแบบนี้ ประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญบวกลบนะครับ เทียบเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ ประมาณสัก สอง ล้านกว่าบาทนะสองล้านห้าบวกลบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีการนำเข้ามาในไทยแล้วเนี่ยมีการเสียภาษีต่างๆ อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ตั้งราคาขายกันเนี่ยก็ เจ็ด ล้านบาทบวกลบ <laughs> สำหรับกระบะ big size อย่างเงี้ยนะครับประมาณ เจ็ด ล้านบาทนะครับ ถ้าเป็นตัว High Performance หน่อยอย่างเช่น Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะครับ ก็อาจจะอัพขึ้นไปอีกนะฮะเก้าล้าน สิบ ล้านก็ว่ากันไปนะครับ แต่คร่าวๆประมาณนี้แหละ และนี่คือทั้งหมดของ Toyota Tundra นะฮะ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง New WenChan นะครับ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ